หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ สองจุดหกสาม ครับ อยู่ที่ หนึ่งหกสามแปดจุดสามสี่ แนวรับจะเป็นตรงนี้นะ หนึ่งหกสามศูนย์จุดหนึ่งสอง แนวต้านจะเป็นตรงนี้ครับ หนึ่งหกห้าหนึ่งจุดสองสาม ตัวที่หนึ่ง
อี เค เอช อี เค เอช ราคา เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว อี เค เอช ดันขึ้นไป ที่ เจ็ดจุดแปดห้า นะ แล้วหล่นลงมาสะสมตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะ ไม่หล่นนะครับ ตรงนี้ลงมาหลายครั้ง เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ครับ แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ แล้วแท่ง นี้ก็ลุ้นว่าจะไปต่อนะสำหรับ อี เค เอช ครับ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งเล็กๆทยอยเข้าเก็บตรงนี้นะครับ แล้วมีขายออก สุดท้ายนี่ก็คือเขียวเข้าเก็บ ก็ลุ้นไปต่อนะสำหรับ อี เค เอช อี เค เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ครับ เป็นหุ้นประกอบกิจการสถานพยาบาลในโรงพยาบาล
เอก
เอกชัย ไม่ใช่เอกชนนะ
เอกชัย
อาเอกชัย
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล แนวรับ เจ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน
เจ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ด อ่าโอเค
แนวต้าน แปดบาทหก สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น แปดบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ
ครับ ตัวที่สอง เอ เอฟ
เอ เอฟ ราคา หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาด แท่งนี้ครับ เอ เอฟ ค่อยๆทยอยดัน ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบเก้า นะ แล้วลงมาปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด ครับ แล้วดูแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บ ก็น่าลุ้นนะสำหรับ เอ เอฟ ว่าจะไปยังไงต่อนะครับ ดูแท่งเข้าเก็บเป็นภูเขาไต่ขึ้นนะ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ เอฟ จะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บสลับกับขายออก แต่ว่า สี่ แท่งสุดท้ายนี้ก็คือน่าลุ้นว่าจะไปต่อนะครับสำหรับ เอ เอฟ เอ เอฟ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับ เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจแฟคทอรี่ภายในประเทศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล แนวรับ หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น All Time High ค่ะ
ตัวที่สาม next
Next ราคา เก้า บาทถ้วน วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
ลูกเล่นของแพงนะลูกวันนี้ next เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วหล่นลงมาก่อน หล่นลงมาที่ แปดบาทห้าสิบห้า ครับ แล้วดันขึ้นไปปิดที่ ขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าบาทห้า สตางค์ แล้วลงมาปิดที่ เก้า บาทถ้วนครับ แล้วดูแท่งเข้าเก็บตรงนี้ น่าสนใจนะครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ next แบบนี้ก็ เสี่ยง sideway นะลูกนะ เพราะว่าวันนี้บวกถึง สามสิบ นะ
ค่ะ
ก็ลุ้นลุ้นนะครับว่าให้พักตัวก่อนแล้วก็ค่อยเข้านะสำหรับ next ครับ next เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้น
เป็นหุ้นผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับเท่าไหร่ลูก
แนวรับ แปดบาทหกสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สิบบาทถ้วนค่ะ
สิบบาทถ้วนเนาะ
ค่ะ
ตัวต่อไป ไอ ที ดี
ไอ ที ดี ราคา สองบาทหกสิบสอง สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว ไอ ที ดี ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทหกสิบหก แล้วลงมาไซด์เวย์สะสมครับ หล่นลงมาที่ สองบาทห้าสิบสี่ แล้วมีคนเข้าเก็บ สะสมแล้วดันไปปิดที่ สองบาทหกสิบสอง ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ ไอ ที ดี จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกก็ น่าจะไซด์เวย์ก่อนนะสำหรับ ไอ ที ดี แล้วก็ ค่อย ไปต่อนะครับ ไอ ที ดี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับ เป็นหุ้น
เป็นหุ้นรับเหมาก่อสร้างครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล แนวรับ สองบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สองบาทหกสิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น สองบาทแปดสิบเก้า สตางค์ค่ะ
อ่าแล้วตัวนี้มาไงเนี่ย ตัวต่อไป <laughs> เราฟังสลับกันนะ ตัวต่อไปครับ วิน
วินราคา หนึ่งบาทสาม สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก สอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ย่อลงมาก่อนที่ หนึ่ง บาทถ้วนนะ แล้วดันขึ้นไปที่ หนึ่งบาทหกสตางค์ครับ ไซด์เวย์สะสม ลงมาที่ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่ หนึ่งบาทสามสตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของวิน จะเห็นว่ามีแท่งเทขายออกก่อน แล้วก็มีแท่งเล็กๆทยอยเข้าเก็บครับ ก็น่าลุ้นว่าวินจะเป็นยังไงนะ แต่ถ้าพ่อมองแบบนี้ก็ น่าจะไซด์เวย์แล้วก็อัพพยายามยืนระยะที่ หนึ่ง บาทให้ได้นะครับสำหรับวินนะ แล้วจะไปต่อหรือไม่ค่อยว่ากันนะครับ
แต่เขาติด Cash Balance ทีหนึ่งด้วย
อ๋อเขาติด Cash Balance ทีหนึ่ง จะหลุดวันที่เท่าไหร่ครับ มีไหม
ไม่ไม่มี
ไม่มี เพิ่งติดใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ วินเป็นหุ้นไซด์เวย์ครับ
ไซเวย์
เป็นหุ้นให้เช่า
พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล แนวรับ เก้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบสอง สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป เค เค ซี
เค เค ซี ราคา หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก สาม สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ เค เค ซี ดันขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสามนะ แล้วลงมาต่ำสุดที่หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดครับ ไซด์เวย์สะสมพยายามดันกลับขึ้นไปปิดที่หนึ่งบาทห้าสิบเก้าครับ นี่เป็นขาลงเลยในโลกนี้ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่า ไซด์เวย์ ขายออกสลับซื้อเข้านะ ถ้าแบบนี้ก็ น่าจะรอให้ เค เค ซี พักตัวก่อน แล้วก็ค่อยเข้าซื้อนะครับสำหรับ เค เค ซี คือพ่อดูแล้วว่าเขาลงยังไม่สุดขานะ ถ้าฐานจริงๆ ถ้าจะไปรอน่าจะประมาณเนี้ย หนึ่งจุดห้าหก ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เค เค เอ้ยอะไร
เคเค
เค เคซี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับ เป็นหุ้น
ผลิตและจำหน่ายมอเตอร์คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบสาม สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ เอส เอ็ม ที
เอส เอ็ม ที ราคา เก้าสิบห้า
ห้าบาท
ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก สี่สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วค่อยๆดันขึ้นไป ไซด์เวย์สะสมสะสมไม่ตกนะครับ แล้วดันขึ้นไปปิดที่ห้าบาทเก้าสิบห้าครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ แล้วตัวเล็กขายออกแต่ตัวใหญ่ซื้อเข้านะครับสำหรับ เอส เอ็ม ที เอส เอ็ม ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ครับ เป็นหุ้นผลิตและ
ประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล แนวรับ ห้าบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หกบาทสิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น หกบาทสี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ
วันนี้วันนี้ลูกเล่นของแพงนะวันนี้นะ ตัวต่อไปครับ บลุก
บลุก ราคา เจ็ดสิบสอง สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก สอง สตางค์ค่ะ
เหมือนบุ๊กเขาจะติดสแกนเรามาสองวันแล้วนะ พอดูนะ แต่ว่าเขายังไซด์เวย์อยู่
ค่ะ
เพราะก็งงว่ามันติดสแกนได้ยังไงนะ คือติดก็คือติดใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ แล้วบุ๊กหล่นลงมาก่อนนะ ที่ หกสิบเก้า สตางค์ แล้วไซด์เวย์สะสมครับตัว เจ็ดสิบสอง สตางค์เนี่ยน่าจะเป็นแนวต้านสำคัญนะ เพราะว่าพยายามดันไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปหลายครั้งแต่ว่าไม่ผ่าน ก็ลุ้นว่า วันจันทร์จะ ให้ผ่านนะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่าถ้าแบบนี้ น่าจะไซด์เวย์นะ เขาต้องมีข่าวนะ แต่ว่าบุ๊กเขามีข่าวนะครับ
ใช่ค่ะเขา
เขามีข่าวว่าไงครับ
เขามีข่าวว่าเขาจะเปิดเหมือง ขุดเหรียญดิจิตอล
เขาลงทุนในการเปิดเหมืองขุดเหรียญดิจิตอลเนาะ
ค่ะ
ก็บลุกเป็นหุ้น sideway ครับเป็นหุ้น เกี่ยวกับที่ปรึกษาด้านธุรกิจและการลงทุนแล้วก็เหรียญดิจิตอลด้วยนะครับ
ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล แนวรับ เจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ
ระวังแนวรับแนวต้านสั้นๆนะสำหรับบลุกเพราะว่าเรามองว่าบลุกน่าจะ sideway สะสมแล้วก็
ไซด์เวย์
พยายามยืนระยะช่วงนี้ให้ได้ก่อนนะครับตัวต่อไป แต่ติดสแกนก็คือติดสแกนนะเพราะว่าเราวางเราวางโปรแกรมเราไว้แบบนี้นะครับตัวสุดท้ายครับก็คือ
ที
T
ที่ราคา หกสิบหก สตางค์วันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ไปไหนอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมนะแต่ติดสแกน
ใช่ค่ะ
อ่า ดีมากเลยเปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นลงมาก่อนที่หกสิบสี่สตางค์แล้วไซเวย์สะสม ขึ้นไปที่หกสิบเจ็ดสตางค์ แล้วหล่นลงมาปิดที่หกสิบหกสตางค์ครับมันน่าสนใจอ่ะลูกไปดูรายหนึ่งนาทีของทีนะ เพราะว่าเขาติด Cat Balance ที สาม เขาน่าจะยืนระยะ ให้ได้ก่อนเพื่อที่จะหลุด Cat นะ สำหรับ T นะครับ T เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับ
รับเหมาก่อสร้างโดย ครอบคลุมโครงการก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แล้ว T ติด Cat Balance ที สาม ด้วยนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ว่าติดสแกนลูกนะ
ค่ะ แนวรับ
โอเค แนวรับของ T
แนวรับ หกสิบสอง สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ หุ้น Warrant ติดสแกนสามตัว
สาม
ตัวที่หนึ่ง
บ้านปูวอแลนห้า
บ้านปู Warrant ห้า
ราคา ห้า บาทถ้วน วันศุกร์ที่ผ่านมาติดลบ ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
และติดสแกนลูกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคเปิดตลาดเช้าแท่งไหนล่ะแท่งนี้ครับ แล้ว sideway พยายามยืนระยะไม่ได้ก็หล่นลงมาที่สี่บาทแปดสิบสี่ครับแล้วขึ้นไปปิดที่ห้าบาทถ้วนนะ ไปดูรายหนึ่งนาทีของบ้านปู จะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บเล็กๆแล้วก็ขายออกสลับกับขายออกแล้วมีแท่งใหญ่เข้าเก็บ ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ก็บ้านปู ดูตัวสามัญหุ้นสามัญก็ข่าวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ว่านี่ก็พยายามดันกลับตัวแต่พอมองแล้วว่าน่าจะเป็นขาลงที่ยังไม่สุดขาด้วยนะครับขึ้นขา B นิดนึงแล้วก็น่าจะ หลุดลงมาอีกนะสำหรับบ้านปูนะครับ
แนวรับ
แนวรับ แนวรับเท่าไหร่
แนวรับ สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปโกรคอนวอลเลนสี่
โกคลอนวอลเลนสี่ราคา หกสิบเจ็ด สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก สอง สตางค์ค่ะ
เอ๊ะเหมือนจะติดสแกนเราสองวันแล้วนะ
สองวัน
แต่ว่ายังไม่ดันเนาะ
ค่ะ
โกคอนเขาก็เป็นหุ้นแบบนี้ครับ เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วดันขึ้นไปก่อนที่หกสิบเจ็ดสตางค์แล้วหล่นลงมา ที่หกสิบสี่ครับแล้วดันขึ้นไปปิดที่ดันขึ้นไปที่หกสิบแปดแล้วตกลงมาปิดที่หกสิบเจ็ด ก็น่าลุ้นนะ เพราะว่าถือว่าสายแล้วนะครับสำหรับโกลคอนวอลเลนสี่ดูแท่งเข้าเก็บตรงนี้ครับรายหนึ่งนาทีมีแท่งเล็กๆขายออกช่วงท้ายตลาดแต่ว่าไม่หลุดนะ โกลคอนแนวรับ
แนวรับ หกสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น all time high ค่ะ
ตัวสุดท้ายของหุ้น Warrant ครับก็คือ D Warrant หนึ่ง
ดีวอลเลนหนึ่งราคา หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก สอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้ว sideway down ลงมาแล้วขึ้นไปปิดที่ ขึ้นไปปิดที่หนึ่งบาทสามสิบสองครับไปดูรายหนึ่งนาทีของ D Warrant หนึ่งจะเห็นว่า สี่ห้า นาทีสุดท้ายนี่มีแท่งเข้าเก็บ ไต่ขึ้นเป็นภูเขานะก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับดีแต่ว่าพ่อดูแล้วว่าเขาบวกมา ทั้งดีแม่ดีสามัญกับดีวอลเลนเนี่ยเขาบวกมา สองสาม วันแล้วนะ น่าจะมีข่าวนะครับฝากเพื่อนไปหาข่าวด้วยนะครับ
ค่ะ
แนวรับ
แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ
มีข่าวไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอครับมีหุ้นติด cash balance ไหม
ไม่
เหมือนจะไม่มีเนาะ
ค่ะ
โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยครับคัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาดสิบนาทีแรกครับ เรียงลำดับหุ้นตาม volume คนเข้าซื้อและค่าต่างๆโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ